สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่งคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาคุยกันเรื่อง nerf แล้วก็ buff กันอีกแล้ว <laughs> อันนี้คือจะต้องดีใจใช่ไหม <laughs> อันนั้นนะดูแล้วผมว่ามีทั้งหุ่น ปืน ไททัน โดรน ก็ยังโดน nerf <laughs> เดี๋ยวนี้เรามาคุยกัน เรามาเริ่มจากการ nerf กันก่อนนะครับผมซึ่งมันก็สร้างความเจ็บปวดเหมือนว่าเราบอกข่าวร้ายก่อนแล้วเดี๋ยวเราเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเราค่อยบอกข่าวดีกันเพื่อนเพื่อความดีใจกันนะตัวแรกเลยครับผม ว้าวคือ Crisis ครับคือนี่ครับผม skill Overpower ของมันครับผมปกติเวลากดแล้วมันจะยิงแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม แต่ว่าคราวนี้ต่อไปผมมันจะเหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น คืออ่ะก็อันนี้เข้าใจได้ครับผมเพราะว่ามันทั้งเจาะโล่ด้วยแล้วก็ยิงแรงขึ้นด้วยแล้วมีทั้งโดรนนักบินครับผมมันก็เลยโดน nerf ลงมาแต่ก็ สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ยังพอได้ อันนะแต่ก็ ก็โดนอะ <laughs> ต่อไปครับผมคือ ที่เจอกันบ่อยๆมากเลยคือ ลิงครับอันนี้เหมือนไม่แบบเฮ้ยไม่ได้ buff ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า skill ครับผม cooldown จาก สิบเอ็ด วิเหลือแค่ เก้า วินาที แต่เวลาในการใช้ skill ครับผมลดลงมาอีก สอง วิครับจาก หก เหลือแค่ สี่ เท่านั้นเอง และ force field หายไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมคือเวลาเราโดนยิงแล้วมันจะแบบตายเร็วมากขึ้นแหละเพราะว่า force field แล้วผมเป็นตัวรับ damage ก่อนพอ force field หมดตัวมันบางเจี๊ยบเลย โอ้ยนะนาลิงก็โดนครับผมและตามๆกันมาไอ้สาย force field เนี่ย Nether ครับ force field ก็ลดลงมาอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ว้าวและชาร์จ skill นานขึ้นครับผมจากเฮ้ยผมว่าแต่ก่อนมันหกวินาทีใช่ไหมแล้วก็เพิ่มขึ้นมาเป็นแปดและเพิ่มขึ้นมาเป็นสิบ อ่าสิบแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะแล้วก็นี่เลยครับผมเดินช้าลงอันนี้คืออันนี้ผมว่ามันค่อนข้างที่จะหนักนะ จากห้าสิบแปดครับผมเหลือแค่ห้าสิบสามเท่านั้นเองว้าวทั้งช้าลง force field บางลงแล้วก็ cooldown นานขึ้น ว้าวและตัวต่อไปครับผมที่ใช้กันเยอะไงยิ่งใช้กันเยอะครับผมมันก็ยิ่งโดนกันนั่นก็คือ Angler นี่เอง <laughs> แต่ เลือดมันเพิ่มขึ้นมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เว้ยเฮ้ย และที่เจ็บปวดเฮ้ยอันนี้คือเฮ้ย skill ของมันอะเวลาเรากดใช้ skill ของผมมันจะวิ่งความเร็วขึ้นมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ตอนนี้จะเหลือแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น คืออ่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากความเร็วพื้นฐานใช่ไหมเหลือแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะแล้วเดินช้าลงครับผมจาก ห้าสิบสาม เหลือ ห้าสิบ ว้าวเฮ้ยมันมันมันโดนหนักอ่ะเรื่องความเร็วครับผมว่า Angler อ่ะมันเป็นหุ่นค่อนข้างที่จะ เลือดเยอะนะก็ออกเป็นสายแทงครับผม แปลว่ามันจะความเร็วของมันได้ยังไงล่ะเพราะฉะนั้นแทงมันต้องเดินช้าลงกันนะก็ตามนั้น ช้าลงโคตรเยอะ มันจะไปรอดไหมเนี่ยเฮ้ยจะไปไล่ใครเขาทันบอกวันนี้เฮ้ยและต่อไปครับผม มา โดนแล้วโดนอีกโดนซ้ำโดนซากโอ้โห คราวนี้หนักเลยนะโล่หายไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม เลือดน้อยลงอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และความเร็วเฉลี่ยผมเวลาเราโยนป้อมออกไปแล้วเนี่ย ปกติครับผมมันจะเพิ่มขึ้นมา ยี่สิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมงครับผมตอนนี้จะเพิ่มขึ้นมาแค่ สิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมงเท่านั้นเอง อุ้ยเพิ่มขึ้นมานิดนึงโยนป้อมไปความเร็วอาจจะไม่หวือหวาไม่ได้รวดเร็วเหมือนตอนแรกครับผมเฮ้ยนี่มันโดนซ้ำโดนซากเอาจริงนะ และอีกตัวหนึ่ง <laughs> ที่โดนซ้ำโดนซากเช่นเดียวกันนั่นก็คือเซราฟครับผมวาย คือ force field ครับผมตอนบินเนี่ยมันหายไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือตอนบินเนี่ยผมมันจะ บางลงอ่ะยิงตายง่ายขึ้นกลางอากาศอ่ะ และเลือดน้อยลงอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และที่เจ็บปวดที่สุดครับผมคือตอนบินเนี่ยผมปกติเนี่ยมันจะบินเร็วขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าสองเท่าตอนนี้จะเหลือแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าแค่หนึ่งเท่า หนึ่งจุดห้า เท่าเท่านั้นเองครับผมจากความเร็วตอนเดินนะ ว้าวเฮ้ย คือมันจะโดนอะไรขนาดนี้อ่ะแต่ว่า ไอ้ความสามารถของเจ้าเซราฟครับผมตอนบินมันก็มี force field ใช่ไหมและความสามารถของมันก็คือการยิงเลเซอร์ไปโดนศัตรูทุกตัวที่อยู่ในระยะไงเออมันก็อาจจะเป็นเหตุผลนี้ผมว่ามันถึงได้โดน nerf แล้วโดน nerf อีกเพราะมันก็ยังครอง meta อยู่นะ น่าสงสารเจ้าเซราฟน้อยจริงๆเลย <laughs> โดนแล้วก็โดนอีกแต่ว่าไม่ได้มีแค่หุ่นครับผมอาวุธก็โดนเช่นเดียวกัน คืออะไรอะไรที่มันนิยมกันก็โดน ปืนอันแรกครับผมที่โดน นั่นก็คือปืน Ripper อีกรอบเลย reload ครับผมจากแปดเพิ่มขึ้นมาสี่วิเป็นสิบสองวินาที สี่วิเลยนะโอ้โห คือ Crisis ครับผมอาจจะชน skill กับ Crisis พอดีประมาณนั้นนะ ก็ปืนยิงขนาดนี้ Crisis cooldown skill ก็ชนชนกันประมาณนั้น แต่ก่อนนะมันเจาะทั้งต้านทานครับผมเจาะ force field ได้เจาะไททันอ่ะโอ้โห มันก็ต้องเจาะ Reflector ได้ด้วยมันก็ต้องโดนกันบ้างนะมันแรงเกินไปจริงๆครับผมอันนี้เพื่อนๆหลายคนที่โดนอ่ะโอเคชอบ I love you ในการ nerf แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆที่ใช้อยู่อ่ะผมเอง อืมไม่เท่าไหร่นะเอาจริงมันก็ยังเล่นได้ครับผมเพราะว่าปืนมันก็แรงจริงๆอ่ะแต่ว่าอีนี่ดิ อีคัตเจ้าดิ <laughs> มึงมาได้ยังไงเนี่ยมึงมาโดนเขาด้วยได้ไงวะเนี่ยลบ damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับผมสำหรับลูกซองเล็กเนี่ยเฮ้ยยังโดนยังโดน <laughs> โอ้โหอะไรกันวะ และอาวุธต่อไปครับผม เนี่ยคิดไว้แล้วว่ามันต้องโดนเถอะโอ้โหแต่ว่าโล่เพิ่มให้เราขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม <laughs> แต่การยิงต่อครั้งเนี่ยช้าเลยตาม spear มาติดติด เพราะ spear ผมมายิงห่างกันมากขึ้นใช่ไหมตอนนั้นเนี่ยแต่ว่าไอ้ฉมวกเนี่ย Needle Spike Steak ครับผม คือตอนแรกยิงแบบจึกจึกจึกใช่ไหมตอนนี้จะวิ่งยิงช้าลงจึก จึก จึก <laughs> วินาทีหนึ่งยังยิงไม่ได้เลยยิงครั้งละ หนึ่งจุดสอง วินาทีครับผมยิงห่างกันว่าแบบนี้เราต้องกดแบบสลับนะกดแบบหนึ่ง สอง สาม สี่อะไรเงี้ยแบบจึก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 สลับกันไปเงี้ยผมผมว่าแก้ปัญหานี้ได้นะซึ่งปกติตอนนี้ที่มัน ศูนย์จุดเจ็ดห้า เนี่ยผมก็ใช้การยิงสลับแบบนี้ครับผมถ้าเกิดใช้สามปืนสี่ปืนอย่างเงี้ยมัน work ขวา work ขวามันจะโดนทุกดอกไงถ้าเกิดแบบกดทีเดียวสี่กระบอกเลยมันจะแบบวุดแล้ววุดเลยอันนะ และอีกอันหนึ่งครับผม ก็คือตระกูลปืนเลเซอร์แปดร้อยครับผมแต่ว่าตอนนี้เลเซอร์แปดร้อยจะไม่มีแล้ว มันจะกลายเป็นเลเซอร์ หนึ่งพันหนึ่งร้อย แทนอ่าเพิ่มระยะขึ้นมาจากแปดร้อยเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย เฮ้ยไกลขึ้นเยอะนะแต่ว่า damage ลดลงไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือไอ้แต่ก่อนครับผมมันโดน nerf เรื่องความร้อนไปใช่ไหม มันร้อนเร็วขึ้นอ่ะแต่ว่าเย็นเร็วขึ้นเช่นเดียวกันแต่ว่า damage ครับผมมันบวกขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ แต่มารอบนี้มันลบ damage ลงไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยก็คืออาเฉลี่ยอะลบลงไปแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากตอนแรกเท่านั้นเองมาเลเซอร์แปดร้อยก็กลายเป็นเลเซอร์พันร้อยซะแล้วเย้ดีใจด้วย <laughs> นั่นมันจะโดนนะเนี่ยและสุดท้ายครับผมที่คือผมเฮ้ย งงเว้ยโดนอีกแล้วเหรอโดนอีกแล้วเหรอเนี่ย spear กับ Fencer ครับผมเฮ้ยอะไร บ้าบอ spear ยังโดนอีก damage ครับผมลดลงไปอ่ะจากตอนแรกครับผมไอ้ damage ต่อเนื่องนะที่หนึ่ง สอง สามครับผมจะเป็นหนึ่ง หนึ่งจุดห้าแล้วก็ สองจุดห้า เท่าครับตอนนี้ครับผมจะกลายเป็นหนึ่ง หนึ่งจุดสามและ หนึ่งจุดเก้า แทน คือ <laughs> ยังจะโดนอีกนะคือเบาลงค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมระหว่างนัดที่สองที่สามเนี่ย เห็นผลเลยนะและอีนี่ดิ เฮ้ย อี Fencer ดิ <laughs> มันยังจะมาโดนอีกอ่ะ คือตอนแรกไอ้ Fencer มาเลยนะแรงมากครับผม แล้วมันก็ reload อ่ะชุดหนึ่งใช้เวลาหนึ่งวินาทีในการ reload ครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บขึ้นมาอ่ะมันก็โดน nerf ขึ้นมากลายเป็นสองวินาทีครับผม และตอนนี้เองโดนเป็นสามวินาที โอ้โหแทบไม่ต้องเล่นกันเลยสามวินาทียิงได้ชุดหนึ่งอ่ะถ้าเกิดมันหมดอ่ะโหแล้วพอยิงหมดปุ๊บกว่าจะ reload จนเต็มครับผมรอกันเหงือกแห้งเหงือกบานกันเลยทีเดียว เฮ้ย คือ Fencer มันไม่น่าโดนป่ะเอาจริงมันก็ไม่ได้รุนแรงอะไรป่ะไม่ได้แบบเฮ้ยใช้เยอะ meta อะไรขนาดนี้นะ ว้าวเจ็บปวดมากๆเลยครับผม มาในส่วนของการ buff กันบ้างดีกว่าครับผมไม่ได้ว่ามีแต่ nerf ไงแต่ สิ่งที่เขา buff มันคือของเก่า <laughs> เฮ้ยไม่เก่าไม่เก่าอาจจะแบบหุ่นกลางๆอะไรอย่างงี้จากอันแรกเลยครับผมที่เขา buff ขึ้นมา ดิมิเตอร์ครับ เลือดขึ้นมาเพิ่มให้เรา สิบเปอร์เซ็นต์ นะก็หวังว่าจะขึ้นนิดนึงตั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ นะโหโดนยิงแล้วโดนยิงอีกก็ไม่ตาย <laughs> สิบเปอร์เซ็นต์ และลิสด้วยครับผมนะเจ้าปริงของเราครับผม cooldown skill เร็วขึ้นจาก สิบแปด วินาทีเป็น สิบหก วินาทีอ่ะอันนี้ ขอสัก สิบห้า เลยได้ไหมแหม่ยังกักไว้อีกนะโอ้โห อันนี้ครับผมเวลาลิสมันก็แบบจะถ่ายเท damage ที่เราเข้ามาหาตัวเราครับผมไปให้ศัตรูที่โดนเราลิสอยู่ที่ที่โดนโดนเราดูดอยู่นี่เอง และอีกตัวหนึ่งครับผม เก่า <laughs> เก่าจริง เรเวนแนนครับผมอ่านี่โล่โล่นะโล่ข้างๆนะเพิ่มขึ้นมาให้เรา สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม และ <laughs> เอาจูนเว้ยเฮ้ย โอ้โหยังได้ buff อ่ะคือมันโดน nerf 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 จน เน่าครับผมและ buff ขึ้นมาไฟตอนบินครับผมพ่นพ่นไปยูยูยูแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือ ตบหัวตบ สามสี่ รอบแล้วก็มาลูบหลังเบาๆหนึ่งครั้งด้วยไฟแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ และของไอ้นี่หุ่นตัวสร้าง ตำนานเลยเพราะว่าเพื่อนๆหลายคนชอบคลิปนี้ของผม แฟนทอมครับมอ skill ครับผมตอนใช้ skill เนี่ยมันจะวิ่งเร็วใช่ไหมแล้วเพื่อนมันก็จะมีความต้านทานครับจากเดิมเวลาใช้ skill มีความต้านทาน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้จะเพิ่มขึ้นมาเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอ้โหมันจะการอะไรได้อ่ะ อาจจะแบบเฮ้ยฉมวกมัน โดนห่างไอ้เบาลงไปใช่ไหมเออ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่อาจจะมีความหมายขึ้นถ้าเกิดฉมวกมันโดน nerf ลงไปครับผมเวลามันได้ buff ขึ้นมาไอ้หนุ่นโดน nerf ลงไปเฮ้ยอาจจะเล่นได้ง่ายขึ้นเล่นได้ง่ายขึ้นครับผม แหม แล้วก็ยังมีตระกูล อาวุธที่ได้ buff ด้วยว้าไม่ได้มีแค่หุ่นนะครับผมอันแรกเลยที่ได้ buff ครับผม คือกอรี่เลยนี่เพื่อนๆหลายๆคนครับงงว่าเฮ้ยกอรี่มันโดน nerf ไม่ใช่หรอจากกระสุนสามสิบเหลือยี่สิบเฮ้ยไม่ใช่ครับอ่ะสมมุติผมสมมุติว่า ไอ้กอรี่เนี้ย damage สองหมื่นใช่ไหม ปกติครับผมถ้าเกิดอันตอนครั้งแรกเนี่ยเพื่อนๆจะต้องยิงให้โดนศัตรูสามสิบนัด ถึงจะได้ damage สองหมื่นแต่หลังจากนี้ครับผมเพื่อนๆจะยิงโดนศัตรูแค่ยี่สิบนัดเท่านั้นเองก็ได้ damage สองหมื่นแล้วอ่ามันคือได้ buff ครับผมถ้าเกิดอ่ะสมมุติถ้าเกิดกระสุนสิบเนี่ยอ่ะยิงได้ buff เลยคราวนี้ ยิ่งแบบ damage ไอ้ damage ตอนนัดเนี่ยมันจะยิ่งแรงขึ้นครับผมนะประมาณนี้ ต่อไปครับผมโว้ damage บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ปืนเจาะความต้านทานขนาดเล็กครับผม และสติง กระสุนในนี้ของเราเพิ่มขึ้นมาจาก ห้า นัดต่อการยิงหนึ่งครั้งเป็น หก นัดครับผมอันนี้ก็ไม่ค่อยมีคนใช้นะเพราะว่ามันยิงแบบพรวดเดียวเลย แล้วก็ reload สามวินาทีนะจ๊ะ ต่อไปครับผม ตะกูสเนี่ยสคาดี้แล้วก็เฮลครับเลเซอร์น้ำแข็งที่โดน buff ไอ้ที่โดน nerf จนเน่าไปแล้ว กลับมาครับผมมีประจุมากขึ้นเฮ้ย สี่สิบ สี่สิบแปดนี่ไม่ใช่น้อยๆนะเพราะว่า สี่สิบยิงพืชหมดใช่ไหมเฮ้ยสี่สิบแปดเพิ่มขึ้นมาประมาณแบบเยอะนะสามสิบแปด สามสิบเปอร์เซ็นต์ได้นะ ไม่ใช่น้อยๆครับผมอันนี้เฮ้ยเอากลับมาเล่นกันได้เพราะว่าเอฟเฟกต์ของมันครับผมเวลาโดนเอฟเฟกต์ไปแล้วเนี่ยศัตรูที่โดนเนี่ยจะรับ damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับอันนี้ค่อนข้างที่จะโอเค และอาวุธที่ได้ buff ด้วยครับผมเก่า มากๆเลย สกอสครับผมนี่กัมปูขนาดกลางนะ ประจุครับผมจากแต่ก่อนเนี่ยมันจะ ศูนย์จุดหนึ่ง วิต่อการยิงประจุต่อๆกันแต่ตอนนี้ครับผมเหลือแค่ ศูนย์จุดศูนย์เก้า เฮ้ยเหมือนจะน้อย แต่ว่ามันได้ damage ถ่ายเท damage ได้เร็วขึ้นครับผมอันนี้โอเคผมชอบนะอันนี้แต่ก่อนและ Exodus ครับผม reload เร็วขึ้นจาก หนึ่งจุดหนึ่ง วิต่อนัดเป็น หนึ่ง วินาทีต่อนัดอันนี้ ก็ เห็นผลเท่าไหร่ก็ก็เยอะนะอ่ะก็หลายวินาทีอยู่ครับผมในการ reload จน full clip นะ และ Shock Train ก็มาเว้ยเฮ้ยอันนี้ได้แบบ buff นะ damage ขึ้นมา แปดเปอร์เซ็นต์ครับแต่ ขอสักแบบเฮ้ย สัก สิบเปอร์เซ็นต์เลยปะคืออีก สองเปอร์เซ็นต์จะกักไม่ทำอะไรในหมายเลขสวยๆปะโท อันนี้อีกอันนึงครับผมอีกเซตหนึ่งนี่เลยครับผมรามไคโอกราเซียครับ ไอ้จรวดน้ำแข็งระยะสามร้อยเมตร ได้ damage บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะอันนี้ก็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 พอได้อยู่ อันนั้นอันนั้น ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับหุ่นที่ได้ nerf อาวุธที่ได้ nerf ได้ buff กันไปแต่ว่ามันยังมีไททันด้วยนะครับผมแล้วก็โดรนแต่ว่าต้องคอยติดตามต่อกันในวันพรุ่งนี้นะครับผมเพราะวันนี้ผมว่าคลิปมันก็ยาวน่าดูแล้วล่ะนะว้าวคอยติดตามกันสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย บอลเลย